ไปตรวจสอบประเด็นในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีกันบ้างนะครับ วันนี้อยู่กับเราในสายแล้วนะครับ ผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัลไทย Merkle Capital แล้วก็ผู้ก่อตั้งเพจ Coinman นะครับ คุณอัครเดช เดี่ยวพานิชสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อวานที่เราเนี่ยนะคะมีการพูดคุยประเด็นกันเนี่ยจะคุยเรื่องบูรันกันสักหน่อยนะคะคุณเอแต่แล้ว
<chuckles>
พอไม่กี่ชั่วโมงที่เรานอนหลับไป
เรียบร้อยเลย
<laughs> มันเปลี่ยนทิศทันทีเกิดอะไรขึ้นคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
จริงๆมันเกิดจาก liquidation มากกว่าครับที่ว่าคน long กันเยอะคือช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยอย่างทุกคนก็จะมอง bull กลับมาแล้วใช่ไหมครับคนก็เลยไปกด
อืม
long เยอะตั้งแต่ที่มีตลาดอนุพันธ์มาเนี่ยคือคนมันเล่นเล่นเล่น leverage กันเยอะมากใช่ไหมครับ
อืม
พอมัน leverage กันเยอะมากเนี่ยไอ้พวก funding rate อะไรอย่างงี้มันก็ขึ้น open interest ก็ขึ้นมาเยอะมากแล้วเมื่อวานที่เกิดขึ้นก็คือมันเหมือนโดนล้างแล้วกันหายไป
ค่ะ
30%ได้เพราะว่า ด้วยความที่ว่าพอมันมีคนกระชากทีหนึ่งเนี่ยไอ้คนที่ leverage ไว้อะมันก็ต้องโดน stop loss กันเนาะหรือว่าโดน liquidate กันมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่ว่าทำไมโอ้โฮเราเห็นแท่งได้รุนแรงได้ขนาดนั้นถามว่ามันลงจะลงต่ออะไรหรือยังเนี่ยอันนี้ยังตอบยากแต่ว่าเท่าที่เห็นคือจริงๆมันยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทำให้
อืม
trend เปลี่ยนแค่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนโดนลากไปฆ่ามากกว่าคนก็เลยจะเสียหายกันเยอะซึ่งเราพูดถึงจำนวนที่เงินที่โดน
ค่ะ อะฮะ
liquidate ไปแล้วกันเมื่อวานเนี่ยประมาณ 2,500 ล้านดอลลาร์แค่ภายใน 24 ชั่วโมงนั่นถือว่าจะเป็นจำนวนที่เยอะมากแบบอยู่ดีๆแบบล้างหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ อะฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณเอครับทีนี้เนี่ยเวลาที่คนเขามองตลาดนี้เนี่ยหลายคนจะบอกว่าค่อนข้างที่จะยากต่อการคาดเดาเพราะผันผวนค่อนข้างเยอะพอมีหลักการอะไรไหมครับว่าจะต้องจับตามองประเด็นเสี่ยงใดปัจจัยอะไรบ้างต้องมอนิเตอร์อะไรเวลาที่จะเข้าสนามคริปโตเคอเรนซีแบบนี้นะฮะ
จริงๆมอนิเตอร์ที่ง่ายที่สุดก็คือ Bitcoin เนี่ยแหละครับว่า Bitcoin ลักษณะตอนนี้มันกำลังขึ้นจะลงหรือกำลัง Sideway ใช่ไหมครับ ถ้า Bitcoin กำลังขึ้นเราบอกว่าโอเคเข้าตลาดเนี่ยมันรู้สึกปลอดภัย คือมันทุกอย่างมันจะตาม Bitcoin ไประดับหนึ่งใช่ไหมครับส่วนถ้าเกิดตลาดลงเนี่ยอย่าไปแตะอะไรเลยในตลาด
อืม
ครับถ้าตลาด Sideway เนี่ยมันมีโอกาสที่ว่า Bitcoin นิ่งๆแล้วเหรียญอื่นเนี่ยจะขึ้นรุนแรงอย่างที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin ค่อยๆขึ้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นรุนแรงมากเหรียญอื่นก็จะมีที่ยืนใช่ไหมครับก็คือเวลาเข้าตลาดเนี่ยก็ต้องดูแนวโน้มตรงนี้ดีๆ
อืม
Bitcoin เหมือนเป็น indicator หลักแหละว่าตลาดนี้ healthy หรือไม่ healthy ณตอน
อืม
ค่ะ
นี้นะมันไม่เหมือนตลาดหุ้นที่แบบอยู่ดีๆจะมีตัวโดดขึ้นมาชนะตลาดได้ตลอดเวลาอย่างนั้นตอนนี้เราอาจจะยังเห็นว่าโอเคยังมีตัวชนะตลาดได้เพราะว่าแบบมันแค่เป็นวันเดียวอะที่มีการเหวี่ยงรุนแรงแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงว่ามีแบบตลาดมันเริ่มเป็นขาลงอะไรแล้วอย่างเงี้ยส่วนมากจะไม่มีตัวไหนที่จะยืนได้ไหวอยู่แล้วครับ
อา ค่ะ อย่าง timing นี้อะค่ะคุณเอมองว่ามันคือเหตุการณ์แบบไหนคือเป็นการ correction ชั่วคราวนะคะเป็น
อืม
bull run อยู่แต่แค่เป็น healthy correction หรือเอ๊ะมันเริ่มกลับทิศหรือยังไงเพราะว่าพอมีตลาดอนุพันธ์อย่างที่คุณเอบอกนะคะอยากให้ขยายความตรงนี้นิดนึงว่ามันจะทำให้ทิศทางหรือว่าการคาดการณ์ราคานะคะหรือว่าการซื้อขายคริปโตโดยเฉพาะตัว
อืม
Bitcoin เนี่ยมันยากขึ้นไหมนักลงทุนควรต้องทำยังไงอะคะหรือว่าควรจะต้องมีเครื่องมือหรือความรู้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ยากขึ้นครับเพราะว่ามันทำให้คนแบบ เสี่ยงได้มากกว่าที่เขาควรจะเสี่ยงใช่ไหมครับแล้วมันทำให้ราคาเหวี่ยงขึ้นกลายเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติเรา
อืม
ซื้อ bitcoin เฉยๆเนี่ยความเสี่ยงเราไม่เยอะมากใช่ไหมครับเพราะมันจะเหวี่ยงยังไงเนี่ยเราลองคิดดูมันเหวี่ยงเป็นเส้นที่แบบสามารถแบบขึ้นไปถ้ายกตัวอย่าง
อืม
bitcoin ง่ายๆเลยนะครับอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่ามันทิ้งไส้ลงมามันเหวี่ยงสมมุติมันแตะขึ้นไปประมาณ52,000เหรียญใช่ไหมครับมันเหวี่ยงลงมาต่ำสุดอยู่ที่42,000ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอะราคาพอมันแตะตรง42,000เนี่ยมันก็เด้งขึ้นมากลางๆตรงประมาณ46,000แปลว่าจริงๆราคาจริงๆมันอยู่ที่46,000ที่มันร่วงลงมาไม่ใช่ 42,000แต่ด้วยความที่ว่ามันมีไอ้อนุพันธ์ตรงเนี้ยมันทำให้มันเกิด
อา ค่ะ อืม
liquidation ทำให้มันลงไปถึง42,000ถามว่าคนที่ซื้อเหรียญเป็น
อืม
spot หรือว่าซื้อถือธรรมดาเขาไม่รู้สึกอยู่แล้วเขาตื่นมาปั๊บเขาก็รอดปกติคือเงินเขาไม่หายใช่ไหมครับแต่สำหรับใช่แต่สำหรับคนที่เล่นอนุพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่ก็คือว่าเขาอาจจะตั้ง
รอดแล้วอา <chuckles>
stop loss ไว้หรือตั้งมี liquidation จุด liquidation ไว้แล้วเขาโดนล้างเรียบร้อยเลย
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันลงไปมากกว่าที่ควรจะลงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ถามว่าเสี่ยงก็คือจะเสี่ยงมากขึ้นเยอะเลย
ค่ะ อะฮะ
การที่เขาเล่นแบบนี้ถ้าตอนนักลงทุนทั่วไปเนี่ยยังไงผมแนะนำว่าไม่ว่าจะเล่นเหรียญไหนในคริปโตเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ชัวร์อะไรขนาดนั้นแล้วมันเป็นตลาดที่เหวี่ยงมากเนี่ยเล่นเป็น
อืม
spot คือการถือซื้อเก็บไว้ดีกว่าที่จะ
อืม
อืม
ไปซิ่งโดยการใช้อนุพันธ์นะครับ
อา
ครับ
ค่ะ
คุณเอครับตอนนี้จริงๆแล้วมันเหมือนกับมีหลาย currency นะฮะแล้วก็แต่ละ currency เดี๋ยวก็พุ่งบ้างเดี๋ยวก็จะมีตัวใหม่แซงก่อนหน้านี้ก็จะมี Dogecoin ตอนนี้มี Solana อยากให้อธิบายถึงปรากฏการณ์ตรงนี้สักนิดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก็จะมีเหรียญใหม่เข้ามาได้ง่ายๆแบบนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ ปรากฏการณ์ Solana นี่ไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับคือมันต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดเป็นเพราะว่า Blockchain มันดีอย่างเดียวด้วยคือเราต้องพูดถึงว่าคนที่ back มันด้วย คือในโลกคริปโตมันจะมีเรียกว่าเหมือนเป็นพระเจ้าของแต่ละเหรียญแล้วกันอย่างที่ผ่านมาจะมี
อืม
Binance แล้วก็มี CZ ใช่ไหมที่เป็นเจ้าของ Exchange คอยดันใช่ไหมครับ Solana เนี่ยเป็นเจ้าของ Exchange อีกอันหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วกันก็คือ FTX หรือ Sam เนี่ยแหละ
อืม
ที่เป็นเอาง่ายๆเป็นบุคคลหนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในโลกของคริปโตใช่ไหมครับก็คือว่าคนเนี้ยเขาเอาพูดตามตรงก็คือเขา
อืม
back เหรียญนี้เต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมครับเขาซื้อเก็บเต็มที่เขายังเคยทวีตด่าคนที่แบบประมาณว่าแบบจะขายเหรียญนี้เลยบอกเลยบอกเนี่ยถ้าต่ำกว่า$3เนี่ยเขากวาดซื้อหมดเลย
อืม
อ
อืม
แล้วก็แบบด่าเละเลยประมาณว่าเออแบบเนี่ยต่ำกว่า$3เขากวาดทั้งพอร์ตเลยขายมาดิท้าเลยอย่างเงี้ยแล้วตอนณตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยมันจาก$3มาที่$180ได้ก็เพราะว่าเนี่ยคือเขาสนับสนุนอันนี้มาตลอดแล้วคน
า อะฮะ
อืม
มันไม่ใช่เหรียญเดียว Solana ไม่ใช่เหรียญเดียวที่ขึ้นคืออะไรที่เกี่ยวกับ Solana อะไรที่เกี่ยวกับ Sam เนี่ยที่เป็นเจ้าของ FTX เนี่ยขึ้นกันหมดเลยทั้งกระดานเลยแต่ประมาณว่าเหมือนกับความเชื่อมันถูก
อืม
shift มาที่ว่าอะไรที่คนคนเนี้ย แตะหรือว่าจะสนับสนุนจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นหมดเลย
อืม
เพราะว่าเขามองว่าถ้า
อืม
Ecosystem นี้เกิดเนี่ยทุกอย่างที่คนนี้เป็นคนปั้นเนี่ยก็จะเกิดหมดมันก็จะขึ้นตามมันมาใช่ไหมครับคนก็จะเริ่มไปหาแล้วว่าโอเคถ้า
ค่ะ
Solana มามีอะไรอยู่บน Solana บ้างมีใครมี
อา
Exchange อะไรอยู่บน Solana มีเกมอะไรอยู่บน Solana มันกลายเป็นการขึ้นขึ้นทั้งแผงอะครับคล้ายๆกับตอนที่ว่าอย่าง
อืม
Binance ขึ้น ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Binance ก็จะขึ้นตามอย่างเงี้ย Binance มีแพลตฟอร์มอะไรอยู่บนนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันจะเป็น
อืม
trend ที่เวลาเรามองจริงๆแล้วอะมันเป็น trend ใหญ่มากกว่าของอะไรเป็น subset เล็กๆที่อยู่ใน Crypto ครับมันก็เลยดูส่วนใช่ไหมครับ
อืม อืมแล้วอย่างนี้คนที่เป็นใครที่อยากจะหาเหรียญแบบอย่างเงี้ยค่ะเหมือน Solana นะคะก็คือเป็นเหรียญม้ามืดอย่างเงี้ยเรามีหลักการไหมคะหรือว่าเราไปดูจากข้อมูลอะไรได้บ้างคะคุณเอ
อืมๆๆๆ
ว่าใคร back เหรียญไหนอืม
ยากนิดหนึ่งครับเพราะว่าจริงๆมันคือการเดาระดับหนึ่งเลยว่า
อา
เหรียญมันจะไปได้ขนาดไหนคือเราอาจจะมองโอเคส่วนมากคนทำกันอยู่แล้วว่าโอเค Ether มี Ether แล้วพอมี มี Binance Smart Chain ปั๊บโอเคมี Solana ใช่ไหมครับมีเหรียญอะไรอื่นที่คล้ายกับอย่างงี้มันก็พอมีคนก็ไปเล่นกันใช่ไหมครับเหรียญที่แบบเป็น
อืม
Blockchain เป็นอะไรอย่างงี้แต่ถามว่าเหรียญที่มันมี back level ระดับอย่างงี้หรือว่าจะมี adoption ได้อย่างเงี้ยส่วนมากที่เท่าที่เขาดูกันนะอันนี้ผมพูดง่ายๆแบบคร่าวๆแล้วกันเพราะเวลามีไม่มาก ก็คือเขาก็จะดูพวกแบบการใช้งาน อย่าง Solana อย่างเงี้ยเราดูได้เลยว่าโอเคคนมันเริ่มเข้าไปใช้แพลตฟอร์มนี้จริงขนาดไหนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
มีคนมา build อย่างเช่น build exchange แล้ว exchange นี่คนใช้เยอะขนาดไหนมี volume ขนาดไหนมีเงินล็อกในระบบขนาดไหนอย่าง Ether ที่ผมชอบพูดถึงอย่างเงี้ยมีเงินล็อกในระบบเป็นแสนล้านอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือยืนยันแล้วราคามันถึงมีจุดยืนของมันใช่ไหมครับอย่าง Binance Smart Chain มาแย่งตัวเลขตรงนั้นได้มาระดับหนึ่งตอนแรกราคา
อืม อืม
Binance Coin ก็ขึ้นใช่ไหมครับ Solana ก็เริ่มมาแย่งตรงเนี้ยราคามันก็จะขึ้นตาม
อืม
ตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มอื่นนั่นแหละที่เป็น Smart Contract Platform เหมือนกันเป็น Blockchain เนี่ยที่พยายามจะมาแย่งเหมือนกันที่เขาประกาศตัวว่าเขาจะ inject liquidity เข้าไปจะ inject reward สำหรับคนที่จะย้ายเข้าไปใช้ Blockchain เขาอะไรอย่างเงี้ยพอตัวเลขตรงนี้มันเริ่มขึ้นปั๊บเราก็จะเริ่มจับได้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวสักพักคนมันจะเริ่มย้ายมาเยอะคนย้ายมาเยอะราคามันอาจจะขึ้น
อือฮึ
อาจจะเป็นเทคนิคหนึ่งแล้วกันที่สามารถใช้ได้อะครับ
อืม อืมค่ะ
ข้อมูลที่คุณเอบอกมานี่เป็นข้อมูลที่เป็นปัจจัยสำคัญมากทีนี้สมมุติว่าเป็น newcomer ง่ายๆผมเป็น newcomer เนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังของแต่ละเหรียญมันมีอะไรอยู่กันบ้างข้อแนะนำสำหรับคนที่เป็น
ครับ
newcomer ในการที่จะเข้าไปและเริ่มต้นลงทุนติ้งต่าง Bitcoin หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าสกุลอื่นๆเนี่ยมีข้อแนะนำในการที่จะเริ่มต้นเข้าไปแบบมีข้อมูลพื้นฐานยังไงบ้างครับ
คือถ้าให้ไปเจาะตามเหรียญนะครับผมมองว่าคล้ายๆกับหุ้นน่ะครับคือถ้าเป็นมือใหม่อะอย่าเพิ่งไปจิ้มหุ้นเล่นเพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากแล้วก็เราอาจจะเข้าใจตัวนั้นไม่ดีพออะครับถ้าให้ผมแนะนำอะผมแนะนำว่าเลือกเป็น
อืม
sector ดีกว่าเพราะว่าใน Crypto เนี่ยโอกาสมีอยู่เสมอเลยคือมันจะมี sector หนึ่งเนี่ยที่กำลังฮิตอยู่เสมอใช่ไหมครับแล้วถ้าเราจับ sector นั้นนะแปลว่าเราอาจจะกวาดซื้อเหรียญเป็นบาสเกตได้อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลที่ผมทำพวกแนวแบบแบบผู้จัดการเงินทุนอย่างเงี้ยคือ point คือว่าสุดท้ายแล้วพอคนเข้ามาครับถ้าเกิดเขาเลือกเหรียญไม่ได้เนี่ย เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจัดบาสเกตให้เขาได้อย่างเช่นว่าตอนเนี้ยโอเค
อืม
Trend เกี่ยวกับสมมุติก่อนหน้าเนี้ย Trend เกี่ยวกับ DeFi มาแรงเราก็ซื้อเหรียญที่เป็นกลุ่ม DeFi เนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็ขึ้นทั้งกระดานกันเองอะเดี๋ยวมันก็ตรงเนี้ยทั้งกลุ่มอะมันก็ขึ้นไปด้วยกันใช่ไหมครับเราจะไม่โดน
อืม
left out อะสมมุติเราไปเลือกเหรียญมันก็ไม่ผิดอะเพราะว่าถ้าสมมุติเราเลือกอยู่5ตัวอย่างน้อย3ตัวในนั้นขึ้นพอร์ตเราก็ขึ้นไปใช่ไหมครับอีก2ตัวจะไม่ขึ้นก็ได้อาจจะถือว่าเลือกผิดก็ได้แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับช่วงหลังมาเรื่องเกมฮิตใช่ไหมครับเรื่อง
ค่ะ
NFT ฮิต Metaverse อะไรฮิตขึ้นมา
อืมอืม
แทนที่เราจะไปจิ้มตามทีละเหรียญอย่างเงี้ยเราอาจจะจิ้มผิดเหรียญหรือความเข้าใจเราไม่พอที่จะไปคัดเลือกว่าเหรียญไหนเวลาคนอื่นบอกเราอาจจะบอกเหรียญผิดก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นบาสเกตเนี่ยเราถือว่าเรา
อืม <chuckles>
cover หมดแล้วเราเลือก sector ว่า sector เหมือนหุ้นเลยครับเราเลือกว่า sector เนี้ยจะขึ้น บางตัวมันอาจจะไม่ขึ้นไม่เป็นไรอะแต่ว่าโดยรวมอะอย่างน้อยมันขึ้นไต่กันมาเราสิ่งที่เราเลือกไม่ใช่ต้องเหรียญแต่ว่าเป็นเลือก
อืม
trend มากกว่าว่าเราคิดว่า trend อะไรมาอย่างช่วงหลังที่
อืม
Solana ขึ้นก็จะเป็น trend ที่เขาเรียกว่า Layer 1 Blockchain เหมือน Blockchain ที่เป็นฐานนะครับขึ้นกันหมดแหละ
อืม
คือ Solana จะขึ้นเยอะกว่าชาวบ้านแต่ว่าเหรียญอื่นจะเป็น AVAX FTM หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นตามกันมาเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าแบบมันเป็นอะไรที่คล้ายกันแล้วคนเล่นช่วงนี้เขาฮิตเรื่อง Layer 1 Blockchain กันอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยถ้าเกิดเราไปจับแค่ว่าลงบาสเกตที่เป็น
อืม
Layer 1ไม่เป็น Blockchain เนี่ยมันก็อย่างน้อยเราก็ยังได้ Profit อาจจะไม่ได้ maximize เท่ากับคนที่มันเก่งว่าเฮ้ยเลือก Solana ตัวเดียวได้เลยแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็เกาะ
อืม
trend ไปได้ครับอันเนี้ยแนะนำให้มือใหม่ดูเป็น sector มากกว่า
ค่ะได้ค่ะแหมเวลาน้อยนะคะเพราะมีคนอยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันแยกแต่ละ sector ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวคุยกันเพิ่มเติมนะคะคุณเอขอบคุณมากนะคะ
ได้เลยครับครับ
ขอบคุณมากครับคุณเอครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเออัครเดชเดี่ยวพานิชนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือถ้าเราไม่รู้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรลงทุนนะอันนี้พูดตามตรงนะคะเหมือนไม่รู้ว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนก็ไปจิ้มหุ้นมั่วอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะคะเราควรรู้ระดับหนึ่งนะคะหรืออย่างน้อยที่สุดนะคะผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์เนี่ยนะคะอย่าง
อืม
Merkle Capital เนี่ยเขาก็กำลังอยู่ระหว่างการขอ license กับกลต.ด้วยเหมือนกัน
อืม
เผื่อเราจะลงทุนคล้ายลงทุนผ่านกองทุนรวมแบบนี้ก็ได้นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวหรือลงเป็น sector ก็กระจายการลงทุนมากกว่าส่วนเรื่องของตัว Bitcoin ที่ขึ้นลงผันผวนเนี่ยก็มาจากเรื่องของตลาดอนุพันธ์นะคะที่เข้ามามีบทบาททำให้เกิดเรื่องของการ force sell เหมือนตลาดหุ้นเลยนะคะพอมีเรื่องของ leverage เยอะๆเนี่ยนะคะหรือว่าคนกู้มาเล่นนะคะหรือว่ามีการวาง margin ไว้อย่างเงี้ยเป็นต้นก็อาจจะทำให้ตลาดบิดเบี้ยวไปในช่วงจังหวะหนึ่งนะคะถ้าเป็นคนที่มือใหม่หน่อยก็อาจจะซื้อเป็น spot นะคะแล้วก็ถือไว้น่าจะดีกว่าการไปเล่นในตลาดอนุพันธ์นั่นเองค่ะพี่วิทย์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ